สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันเช่นเคยในรายการกฎหมายน่ารู้นะคะทางช่อง POLICETV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะเป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะเราก็จะมีข่าวคราวต่างๆมาพูดคุยกันนะคะนอกจากนั้นแล้วนะคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะที่เป็นปัญหาในสังคมนะคะแล้วก็อาจจะมีการกระทำความผิดเกิดขึ้นต้องมีการบังคับใช้กฎหมายกันเพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องรู้กฎหมายกฎหมายอะไรที่ยังไม่รู้เราจะมาบอกให้รู้กันนะคะโดยเฉพาะเรื่องของปัญหาการคุกคามทางเพศนะคะก็ยังมีเป็นข่าวไม่เว้นแต่ละวันเลยนะคะและที่ไม่เป็นข่าวอีกก็เยอะเลยมีกฎหมายอะไรที่น่าสนใจบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะเรามาพูดคุยกันจากวิทยากรเป็นกรรมการจากสมาคมพนักงานสอบสวนเช่นเคยค่ะแขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะเป็นกรรมการจากสมาคมพนักงานสอบสวนด้วยนะคะพันตำรวจตรีธีวราทิพย์ชูดวงสารวัตรสอบสวนสน.ประเวศค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาชวนคุยกันต่อนะคะในรายการกฎหมายน่ารู้เพราะว่าเราจะได้ยินข่าวคราวเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการคุกคามทางเพศเนี่ย
ครับ
มันยังมีอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ใช่ครับ
ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันท่านสารวัตรบอกว่ามันมีมากขึ้นไหมคะปัจจุบันเนี้ย
คือปัจจุบันเนี่ยสังคมมันเปลี่ยนไปนะครับเรื่องเรียกว่าโลกแห่งยุคไอทีนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการคุกคามมันจะง่ายขึ้น สมัยก่อนเนี่ยการคุกคามเนี่ยมันต้องเข้าไปในตัวร่างกาย
ค่ะ
ใกล้ชิดสนิทสนมแล้วถึงจะดำเนินการ
ค่ะ ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่ต้องละ ปัจจุบันมันโลกแห่งโซเชียลเนี่ยครับ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
Facebook Line พวกนี้คือ IG พวกนี้คือมันก็วิธีการนะครับ
ค่ะ
สามารถที่จะคุกคามได้นะฮะเป็นช่องทาง
อืม
ซึ่งกฎหมายก็ต้องตามดำเนินการกันตรงนี้อยู่นะครับครับ
ค่ะ ทีนี้ว่าด้วยเรื่องของกฎหมายก็ต้องปรับให้ทัน
ใช่ครับกฎหมายถูกต้องครับ
วิธีการด้วยนะอย่างสมัยก่อนเนี่ยนะถ้าผู้หญิงนะไปลวนลามผู้ชายหรืออนาจารอะไรต่างๆแล้วเนี่ยสมัยก่อนนะกฎหมายก็ยังไม่เข้มข้นเท่าตอนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ สมัยก่อนเนี่ยคือจะคุ้มครองแต่ผู้หญิงสมัยก่อนนะ
ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยการพยคุกคามเนี่ยไม่ว่าเพศไหนนะผู้หญิงคุกคามผู้ชายก็ถือว่าเป็นการคุกคามทางเพศเหมือนกันนะ
ค่ะ ผู้หญิงไปลวนลามผู้ชาย
ถูกต้องครับอาจารย์ใช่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 ไม่
อ้าวอันนี้คุกคาม <laughs> ไม่ใช่ผู้ชายเนี่ยกระทำแต่ฝ่ายอย่างเดียว
กับผู้หญิงใช่ใช่ตอนนี้คือเขาเรียกว่าใช่
ผู้หญิงบางคนนี่ก็น้ำไม่เบาเหมือนกัน
ไม่แน่ครับ <laughs> แต่ว่าคือกฎหมายปัจจุบันเนี่ยเขาเน้นคุ้มครองสิทธิ์ของบุคคลนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตามกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยสิทธิ์ของการเป็นอยู่โดย
ค่ะ
ส่วนตัวนะครับเป็นส่วนตัวนะครับก็ต้องได้รับการคุ้มครอง เพราะฉะนั้นใครจะไปล่วงละเมิด
ค่ะ ค่ะ
หรือใครจะไปมาทำให้ชีวิตไม่ปกติสุขอย่างเงี้ยคือต้องมีมาตรการทางกฎหมายนะครับ
ค่ะ นะถ้าพูดถึงเพศเราก็ไม่ได้พูดแค่ผู้ชายกับผู้หญิงเหมือนสมัยก่อนแล้วนะ
ใช่ครับเพศที่สามที่ห้าใช่ครับใช่ใช่
ทางเลือกเพศที่ 3อีก นะคะหลาย ทางด้วยกันเพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นสิทธิ์ที่ต้องได้รับการคุ้มครองทุกคน
ใช่ครับ ครับ
นะที่เป็นมนุษย์นะว่าอย่างนั้นเถอะนะคะกฎหมายก็คุ้มครองตรงนี้โดยเฉพาะการคุกคามทางเพศเนี่ยถ้าฟังดูแล้วมันก็กว้างๆหรือบางคนก็อาจจะนึกถึงแค่มันจะต้องมีการลวนลามต้องข่มขืนกันนะหรือทำอนาจารกันทีนี้ความหมายของการคุกคามทางเพศก่อนว่ามันหมายถึงอะไร
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ คุกคามทางเพศเนี่ยจริงๆกฎหมายไม่ได้บัญญัติไว้โดยเฉพาะนะครับเพราะว่าเรื่องการอนาจารการข่มขืนในตามกฎหมายประมวลกฎหมายอาญานะครับมีไว้ชัดเจนอยู่แล้วทุกคนก็ทราบนะครับว่าการถึงขนาดอนาจารและข่มขืนเป็นความผิดทางกฎหมายนะครับซึ่งการคุกคามทางเพศเนี่ยมันมีหลายรูปแบบอย่างเช่นการกล่าววาจาแทะโลมนะฮะหรืออาจจะใช้กริยาท่าทางนะหรือสัญลักษณ์นะครับอย่างนี้
ค่ะ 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 ค่ะ
หรือการมองด้วยสายตาที่สื่อไปทางลามกอนาจารหรือทางเพศอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการคุกคามชนิดหนึ่งเหมือนกันครับ
ค่ะ ไม่ใช่ว่าต้องถึงเนื้อถึงตัวต้องสัมผัสเท่านั้นแค่สายตามอง
ใช่ใช่อันนั้น ถือว่าอยู่ในความคุกคามเหมือนกัน
หรือเห็นผู้หญิงนะแต่งตัว
นะครับ
นะคะอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของผู้หญิงว่าแต่งตัวยังไงนะแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปละเมิดเขาได้
ใช่ ใช่ใช่ครับ
หรือจะไปคุกคามเขาได้
ใช่ครับ แต่มาตรการทางกฎหมายตัวนี้ ยังเรียกมาตรการยัง ไม่ถึงขนาดที่จะจำคุกอะไรเพราะว่าถามว่าการคุกคามทางเพศเนี่ยมันเกิดได้เยอะแต่ถึงขั้นไหนมันต้องแล้วแต่เคสไปนะครับเราเหมารวมไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าเคสไหนที่ถึงขั้นทำให้ก่อความเดือดร้อนรำคาญนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตามประมวลกฎหมายอาญาที่แก้ไขใหม่นะครับลหุโทษนะครับเรื่องมาตรา297นะครับที่ไปคุกคามแล้วก็วรรค2เนี่ยกำหนดโทษว่าการคุกคามทำความเดือดร้อนรำคาญเนี่ยถ้าเกี่ยวกับเพศนะครับก็มีความผิดตามกฎหมายจำคุก1เดือนปรับไม่เกิน
ค่ะ
10,000 บาทนะตัวนี้กฎหมายที่แก้ไขใหม่นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยไม่มีตัวนี้นะ
อืม ค่ะ
คือการคุกคามอาจจะมองอาจจะไปเซลเงี้ยแค่สร้างความเดือดร้อนรำคาญนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตามบล็อกหนึ่งก็ปรับแค่ 5,000
ปรับ 5,000
แต่ถ้าว่าการคุกคามโดยที่มีเรื่องเพศเข้าเกี่ยวข้องนะไปข่มขู่หรือไปกล่าววาจาแทะโลมซึ่งทำให้เกิดความรำคาญเกี่ยวกับเพศเนี่ยมันมีโทษเพิ่มขึ้นนะครับวรรคสองที่จำคุก1เดือนปรับไม่เกิน
ค่ะ ค่ะ
10,000 บาทนะครับใช่
ค่ะอันนี้ผู้เสียหายก็ต้องไปแจ้งความ
ใช่ใช่ครับแจ้งความได้ครับ
นะค่ะแต่บางคนก็อาจจะไม่ได้เอาเรื่องเอาความ
ใช่ใช่ครับบางทีมันมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยบางคนแต่ถามว่าบางคนคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้เพราะมันเป็นพื้นฐานเบสิกของ
อืม ค่ะ ค่ะ
ขั้นต่อไปนะครับ
ค่ะอันเนี้ยค่ะคือถ้าเราบอกว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องเล็กน้อยแล้วปล่อยผ่านไปเนี่ยเขาก็อาจจะไปทำกับคนอื่นได้นะคะทีนี้ก็เลยอยากจะยกตัวอย่างกรณีข่าวนิดหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ครับ
ข่าวเนี้ยก็เป็นกรณีของสาวสตรีมเมอร์นะคะเรื่องของเรื่องนี้ค่ะคือที่สน.พญาไท
ครับ
นะคะก็มีทางสส นะของพรรคก้าวไกลเนี่ยคุณคริสโปตระนันท์เนี่ยนะคะแล้วก็ทางนายชุติพงศ์พิภพพินโยรองประธานอนุกรรมาธิการศึกษาอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เกมแล้วก็อีสปอร์ตนะคะแล้วก็นางสาวพรรณพรประสบหรือนุกนะ beauty blogger ชื่อดังเนี่ยพาผู้เสียหายเป็นผู้หญิง 6 รายด้วยกันซึ่งเป็นสตรีมเมอร์ในสังกัดบริษัทสตรีมเกมชื่อดังแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าของบริษัทนะคะ ที่ก่อเหตุอนาจารผู้เสียหายหลายรายมีการข่มขู่ทำร้ายร่างกายทำให้เกิดความหวาดกลัวด้วยจนเรื่องนี้ตกเป็นข่าวโด่งดังในโซเชียลมีเดียนะคะและมีการเกิดแฮชแท็กตามมาด้วยนะคะนางสาวเอนามสมมุติละกันนะว่าเรื่องราวของตัวเองเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อกลางปี 2562 เจ้าของบริษัทได้เข้ามาตีสนิทในลักษณะพี่ชายนะคะก่อนจะชักชวนให้ทำงานเป็นสตรีมเมอร์ทำหน้าที่ก็คือเล่นเกมพร้อมกับบรรยายเกมที่ตัวเองเล่นแล้วก็พากย์การแข่งขันเกมออนไลน์อันนี้ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งนะเป็นอาชีพใหม่นะในยุคนี้นะคะ
ใช่ใช่เป็นอาชีพใหม่ที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันใช่ครับ
ค่ะเขาก็มาตีสนิทนะแล้วก็บอกว่าเนี่ยอยากจะผลักดันวงการเกมในประเทศไทยก็ทำให้น้องผู้หญิงคนนี้เชื่อใจนะคะแล้วก็ตัดสินใจไปทำงานด้วยไปทำงานอยู่กับเจ้าของบริษัท2 ต่อ 2ก็ถูกลวนลามมาตลอด ตอนหลังเนี่ยพยายามบ่ายเบียงไม่ไปทำงานนะคะก็เจอข่มขู่ว่าจะทำให้หมดอนาคตในวงการสตรีมเมอร์ แต่ตัวเองเนี่ยสุดท้ายทนไม่ไหวตัดสินใจลาออกจากการเป็นพนักงานของบริษัทนะคะแต่ที่ก่อนหน้านี้ไม่กล้าไปแจ้งความนะคะเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟังเพื่อนก็ไม่มีใครเชื่อแล้วก็พยายามปกป้องเจ้าของบริษัทนะคะก็บอกแค่ว่าขอให้ทน
ใช่
ตัวเองก็รู้สึกว่าเสียงตัวเองเพียงคนเดียวเนี่ยไม่ดังพอ สุดท้ายก็ตัดสินใจมาเปิดโปงแล้วก็ไปแจ้งความเท่านั้นแหละค่ะทราบว่ามีคนที่ถูกกระทำลักษณะแบบนี้เนี่ย
หลายราย
หลายรายด้วยกัน
จริงๆเคสนี้นะครับมันเป็นเคสที่สามารถแจ้งความดำเนินคดีได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นการเขาเรียกว่าถึงขั้นอนาจารนะครับดูแล้วเคสนี้เพราะว่าดูข้อเท็จจริงบอกว่ามีการแตะเนื้อต้องตัวแล้วก็มีการลวนลาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนที่อยู่2 ต่อ 2ใช่ไหมเข้าไปมีการประพฤติเกี่ยวกับเรื่องทางเพศนะครับเพราะฉะนั้นคิดอย่างนี้นะครับมันเข้าอยู่แล้วครับอนาจารนะหรืออาจจะเข้าข่มขืนหรือไม่มันอยู่ที่ข้อเท็จจริงนะฮะอยู่ที่ข้อเท็จจริงในลักษณะการกระทำของผู้ต้องหาหรือผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ข้อหาอนาจารนี่โทษเป็นไงคะ
โทษอนาจารก็มีโทษจำคุกและโทษปรับอยู่นะครับพวกนี้เขามีโทษถามว่าเป็นกฎหมายถ้าอนาจารในที่สาธารณะมันก็ยอมความไม่ได้ด้วยนะครับตรงนี้ครับ
ค่ะ แล้วก็มีการข่มขู่ทำร้ายร่างกาย
ใช่ใช่ตรงนี้ก็เข้าหมดแล้วครับตรงนี้ไปแจ้งความดำเนินคดีก็โทษหนักอยู่พอสมควรครับตรงนี้ครับ
ค่ะ
ถามว่าผู้เสียหายก็รวมตัวกันซึ่งอาจจะพยานหลักฐานพยานบุคคลนะครับที่กล่าวเหมือนกันหรือว่ามีการกระทำคล้ายๆกันนะครับเป็นพยานให้นะครับเป็นผู้เสียหายและเป็นพยานในคดีด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งกระทำผู้เสียหายเป็นกลุ่มนะอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ทำแค่คนเดียวทำแค่หลายคนพฤติการน่าเชื่อได้อย่างนั้นนะถ้ามีหลักฐานพอนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อย่างน้องผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าตอนแรกก็คิดว่าตัวเองโดนคนเดียว นะไปบอกเพื่อนเพื่อนไม่มีใครเชื่อ
ครับ
แต่ปรากฏว่าพอเรื่องดังขึ้นมาเนี่ย
ดังขึ้นมานะครับ
อ้าวมีผู้เสียหายหลายรายเลย
ครับ
ก็เลยรวมกลุ่มกันไป
ใช่ครับเคสนี้ก็ว่าตามกระบวนการนะเพราะแจ้งความดำเนินคดีก็ต้องสอบสวน
อืม
ข้อเท็จจริงนะครับถ้าได้ความว่าผิดก็ต้องดำเนินการตามกระบวนการสั่งฟ้องไปตามเคสตาม
ค่ะ ค่ะ อ่า
study ที่ตัวอย่างที่เป็นอยู่ครับ
ค่ะคือเคสกรณีแบบนี้อันนี้มันมากกว่าคุกคาม
ตอนนี้มันถามว่าเป็นการคุกคามชนิดหนึ่งซึ่งเป็นคุกคามที่ถึงขั้นล่วงละเมิดทางเพศนะครับ
ทางเพศใช่ไหมคะ
การคุกคามมันมีหลายระดับ
ค่ะ
คุกคามระดับก่อความรำคาญนะครับ
ค่ะ
คุกคามเรื่องอนาจาร
ค่ะ
คุกคามเรื่องการข่มขืนก็มันถือเป็นการคุกคามเหมือนกันนะอยู่ในบทการนิยามของการคุกคามทางเพศนะครับ
อืม ค่ะ นะคะคืออันนี้ก็เป็นข่าวขึ้นมาเราถึงทราบแต่อาจจะมีที่ไม่เป็นข่าวนะคะที่บริษัทหรือหน่วยงานหรือแม้แต่
ใช่ ใช่
ราชการ
ใช่ก็มี
อันนี้เราก็เคยได้ยินเหมือนกันใช่ไหมคะผู้บังคับบัญชากับผู้ใต้บังคับบัญชา
เคยได้ยินใช่ใช่ครับ คือหน่วยงานไม่ว่าเอกชนนะไม่ว่าเอกชนหรือราชการก็มีระเบียบอย่างเช่นว่าหน่วยงานของเอกชนนะฮะอย่างเช่นเคสนี้นะเคสนี้เป็นเอกชน
ค่ะ ค่ะ
เอกชนเนี่ยการทำงานเป็นนายจ้างนะเราเป็นนายจ้างคือผู้กระทำเป็นนายจ้างเนี่ยหรือผู้คุมงานเนี่ยคือมีกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับที่กำหนดโทษไว้ด้วยนะครับ
อืม อ๋อค่ะ
กฎหมายคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช 2541 นะครับซึ่งกำหนดโทษไว้ว่าห้ามนายจ้างนะคุกคามนะฮะหรือข่มขู่การกระทำทางเพศของลูกจ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือ กฎหมายกำหนดโทษไว้เรียบร้อยนะครับปรับไม่เกิน
อืม
20,000 บาทนะครับรู้สึกว่าตามมาตรา147นะฮะ
อ๋อ อันนี้ก็เข้าข่ายผิดกฎหมายแรงงาน
ครับ เข้าข่ายอันนี้กฎหมายแรงงานอยู่แล้วครับเพราะว่าถือว่าเป็นการคุกคามและก็
ชัดเจน ค่ะ
คุกคามเรื่องทางเพศกับลูกจ้างนะฮะถ้าเป็นเอกชนนะฮะเป็นกฎหมายแรงงานเป็นคุ้มครองแรงงานมีกฎหมายเฉพาะอยู่แล้วนะครับและก็เรื่องกฎหมายอาญาก็มีตามมาตรา297นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วรรค2ที่มีโทษปรับและโทษจำคุกด้วยนะครับ
อืม
เป็นลหุโทษก็จริงแต่ว่าก็เป็นความผิดที่ต้องดำเนินการนะครับ
ค่ะ
หรือไอ้เคสนี้เนี่ยดูแล้วมันลักษณะถึงขั้นอนาจารนะ
ค่ะ
ดูแล้วเพราะฉะนั้นอนาจารเนี่ยมีมาตราเฉพาะอยู่แล้วนะครับพวกมาตราเกี่ยวกับ278นะครับอนาจารนะครับพวกนี้คือเป็นกฎหมายที่มาตรการทางกฎหมายใช้ได้กับ
ค่ะ
เคสนี้อยู่แล้วนะครับ
อืมนะคะ
ดูว่าถึงอนาจารถึงข่มขืนไหมนะครับต้องดูข้อเท็จจริงถ้าเป็นอาจารย์แล้วก็เป็นข่มขืนก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าเป็นข้าราชการอีกข้าราชการก็มีกฎกพนะกฎกพเขากำหนดไว้ชัดเจนกฎกพเนี่ยได้กำหนดเรียกว่ามาตรการที่นิยามว่าคุกคามว่ายังไงอย่างเช่นใช้กริยาท่าทางแตะเนื้อต้องตัวนะครับโอบกอดอย่างเงี้ยถือว่าเป็นการ
ค่ะ โอบกอด
อนาจารนะครับหรือว่าเป็นการดูโดยสายตาที่สื่อไปทางเพศนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการคุกคามหรือใช้สัญลักษณ์นะครับหรือวิจารณ์นะวิจารณ์ทรวดทรงของผู้หญิงนี้เป็นระเบียบที่กพเขากำหนดไว้อยู่แล้วนะครับตรงนี้ถ้าเป็นข้าราชการนะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวนะทุกอย่างเนี่ยมันก็มี
ครับ ครับใช่ใช่มีกฎหมายรับรองใช่
กฎหมายที่จะดูแลอยู่แล้วนะถ้าเราคิดว่าเราเป็นผู้เสียหายนะคะ
ใช่ ถูกต้องครับถ้าเป็นผู้เสียหายก็ต้อง
แล้วก็ในกรณีที่อาจจะเนี่ยค่ะอย่างที่บอกไปคุกคามทางเพศเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องขืนหัดถูกเนื้อต้องตัวกันนะคะหรืออยู่ด้วยกัน 2ต่อ 2แม้แต่ในโลกโซเชียลเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
อะไรบ้างที่เรียกว่าการคุกคามอย่างมีกรณีของการเอาภาพผู้หญิงมาโพสต์หรือไปถ่ายรูปหรือไปวิจารณ์เขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่นี่เป็นการคุกคามชนิดหนึ่งนะครับถ้าแต่ตรงนี้เนี่ยมันเข้าถ้าเป็นการแค่โพสต์หรือเป็นการรบกวนเนี่ยรบกวนเขาเรียกว่าคุกคามชนิดหนึ่งแล้วก็อาจจะไปเข้าตามมาตรา297นะครับที่ว่าคุกคามเป็นการรบกวนสิทธิ์ของเขานะ
ค่ะ
รบกวนสิทธิ์แต่เป็นเรื่องทางเพศที่เกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นเมื่อมีเรื่องทางเพศที่เกี่ยวข้องเนี่ยกฎหมายก็มีมาตรการบังคับทั้งโทษปรับและโทษจำคุกนะครับตรงนี้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ นะคะหรือว่าบางทีเราอาจจะเห็นใน
ซึ่งมีกฎหมาย
IG ของดาราต่างๆนะคะก็จะมีการโพสต์ภาพของตัวเองนะคะหรือบางคนอาจจะถ่ายใส่ชุดว่ายน้ำอะไรอย่างนี้คือเป็นสิทธิ์ของผู้โพสต์แต่ถ้ามีคนมาวิจารณ์ในทางที่เสียหาย
ครับ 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 ใช่ ไปคอมเมนต์ที่เสียหายนะครับถือว่าเป็นการคุกคามชนิดหนึ่งนะครับ
ถือว่าเป็นการคุกคาม
ใช่ใช่ครับแต่ว่าจะผิดกฎหมายต้องดูกรณีเคสไปนะครับไม่ใช่ว่าทุกเคสจะมีคนคอมเมนต์ที่ผิดกฎหมายมันไม่ใช่นะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องดูองค์ประกอบความผิดว่าเข้าองค์ประกอบความผิดตามที่กฎหมายบัญญัติไว้หรือไม่นะครับสำคัญครับ
อืม ค่ะ
ครับ
คือเรียกว่าวิพากษ์วิจารณ์ได้
ใช่ครับ
แต่ การโพสต์หรือการพูดหรือข้อความนั้นๆเนี่ย
ใช่
นะมันเข้าข่าย
มีสื่อ ไปทางไหนนะครับใช่
อนาจารไหมหรือคุกคามทางเพศไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ คืออนาจารเนี่ยมันมีกฎหมายเฉพาะอยู่แล้วนะครับอนาจารเนี่ยแต่ว่าการคุกคามเนี่ยตอนนี้น่ะมันเป็นกฎหมายเกี่ยวกับลหุโทษทางอาญานะครับถ้าเป็นการคุกคามเขาเรียกว่าเบสิกพื้นฐานที่ไม่ถึงขั้นอนาจารขั้นข่มขืนเนี่ยตอนนี้ก็มีมาตรการทางกฎหมายอยู่ครับตรงนี้ครับ
ค่ะ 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 นะคะหรือว่าบางคนอาจจะโดนนะคะคนที่มีชื่อเสียงเป็นดารานักร้องเป็นผู้ประกาศบางทีมีคนมาเฝ้ามารอ
ครับ
นะคะหรือว่ามาเรียกว่ามาคุกคาม
ครับ
อันนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะแจ้งได้
ตรงนี้ก็แจ้งได้ครับเพราะว่าการคุกคามเนี่ยเมื่อเป็นความผิดที่มีโทษทางอาญาอยู่ด้วยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็มันเป็นความผิดที่เขาเรียกว่าเกี่ยวเนื่องกับทางแพ่งด้วยซึ่งเขาเสียหายนะ
ค่ะ
ถ้าเขาไปคอมเมนต์ได้ทำให้เขาคนอื่นมาดูมาฟังมาดูเขาเสียหายเขาก็สามารถเรียกค่าเสียหายทางแพ่งได้ตามกฎหมายนะครับเมื่อความผิดเกิดขึ้นถ้าเขาเป็นผู้เสียหายจริงๆแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้สอบสวนแล้วว่ากระทำของผู้ต้องหาเป็นความผิดก็สั่งฟ้องไปตามกระบวนการหรือปรับเปรียบเทียบปรับก็ได้ถ้าเขายินยอมนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคือแนวทางในการสอบสวนในคดีลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ทางตำรวจจะต้องมีความเชี่ยวชาญพิเศษอะไรหรือว่ามีงานสอบสวนใช้พนักงานสอบสวนหญิงไหมคะถ้ามีกรณีของการ
ใช่ใช่ครับคือ
อนาจารหรือข่มขืน
ส่วนมาก ในสน
ค่ะ
ในกรุงเทพนะครับตามสถานีตำรวจนะครับมีพนักงานสอบสวนผู้หญิงนะฮะทำเกี่ยวกับเรื่องทางเพศอยู่แล้วนะครับสอบสวนเขาเรียกว่าสอบสวนหญิงด้วยกันให้พนักงานสอบสวนหญิงเป็นผู้สอบสวนนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องทางเพศเนี่ยจะให้ผู้ชายไปถามมันก็เขินๆอายๆนะเพราะฉะนั้นจะให้ผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ ผู้หญิงก็ไม่กล้าเล่าด้วย
ใช่ใช่ต้องให้ผู้หญิงพนักงานสอบสวนหญิงมีอยู่แล้วครับก็ต้องสอบสวนตามกระบวนการขั้นตอน
<laughs> อาจจะไม่กล้าพูด ค่ะ
ส่วนมากมีพนักงานสอบสวนหญิงเกือบทุกสนนะครับ ครับ
นะคะแล้วก็พนักงานสอบสวนหญิงก็เห็นว่ามีการก่อตั้งเป็นชมรมพนักงานสอบสวนหญิงด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับที่สมาคมพนักงานสอบสวนก็มีนะครับตั้งเป็นสมาคมพนักงานสอบสวนหญิงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปรึกษาโทรไปปรึกษาโทรไปหาความรู้ได้นะครับเรื่องทางเพศอะไรครับ
นะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเป็นเพศไหนก็แล้วแต่ถ้าคิดว่าเรานะคะเป็นผู้เสียหายหรือตกอยู่ในสภาพของการถูกคุกคามนะคะไม่ว่าจะเป็นด้วยสายตาด้วยวาจานะคะด้วยการลวนลามอะไรก็แล้วแต่นะคะก็อยากจะให้เรียกว่าตั้งสติไม่ต้องกลัวนะเพราะว่ามีกฎหมายตรงนี้คุ้มครองอยู่แล้วนะคะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
ก็อาจจะเล่าเรื่องนี้ให้บุคคลที่ไว้ใจฟังก่อนถ้าหากว่าเป็นนายจ้างลูกจ้างนะคะนายจ้างทำแบบนี้ก็ไม่ถูกต้องเพราะมีกฎหมายแรงงานคุ้มครองอยู่แล้วนะคะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ถูกต้องครับกฎหมายคุ้มครองแรงงาน
หรือว่าเล่าให้ใครไม่มีใครฟังไม่มีใครเชื่อหรือนี่มันก็มีหลายองค์กรใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
มูลนิธิอะไรต่างๆนะคะทางตำรวจท้องที่ก็มีพนักงานสอบสวนหญิงนะคะที่ทำเรื่องนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะคะหรือว่าจะแจ้งมาเป็น
ใช่ครับ
เบาะแส นะก่อนก็ได้นะคะหรือว่าลองคุยกันอย่างกรณีเคสเนี่ยสาวสตรีมเมอร์นะคะมีผู้เสียหายเนี่ยหลายคนนะรวมตัวกันไปอย่างนี้มันรวมคดีหรือแยกคดีไงคะถ้ามีผู้เสียหายหลายรายแบบนี้
ครับ เคสนี้นะครับก็ทำต้องดูเป็นกรรมกรรมไปนะครับเพราะฉะนั้นผู้เสียหายแต่ละคนไม่ได้ทำพร้อมกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทำคนละกรรมคนละเวลาสถานที่เดียวกันใช่ใช่สถานที่เดียวกันใช่ใช่
ค่ะต่างกรรมต่างวาระ โดนหลายๆคดีเลยเนี่ย
ทำสถานที่เดียวกันแต่ทำหลายๆครั้งผู้เสียหายหลายๆคนก็เป็นการต่างกรรมต่างวาระไปครับแบบนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะก็กรณีแบบนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยต้องมีความระมัดระวังนะแล้วก็เกรงกลัวกฎหมายด้วยอย่างน้อยเนี่ยมันเป็นข่าวออกไป
ใช่ครับ
คนที่กระทำนั้นเขาก็อาจจะมีครอบครัวใช่ไหมคะมีลูกมีเมียอะไรมันก็เสียชื่อเสียง
ใช่ครับใช่ใช่ ถูกต้องครับก็คือภาพพจน์
นะคะ เสียหายไปเลยอะนะบริษัทนั้นน่ะนะคะ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่คือการเรียกว่าเราอยู่ในสังคมเนี่ยเราต้องทำตัวให้เป็นแบบอย่างเป็นนายจ้างเนี่ยเรามีลูกน้องนะครับ
ค่ะ
ลูกจ้างคือลูกน้องลูกน้องเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับไม่ใช่ว่าเรามาทำเสียเองจากคนที่ลูกจ้างที่ไว้ใจเหมือนหัวหน้าครอบครัว
ค่ะ
ครอบครัวหนึ่งที่ทำมาหากินด้วยกันเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันสอดส่องดูแลไม่ใช่มาทำเสียเองนะครับถือว่ากระทำที่ไม่ถูกต้องและไม่สมควรอย่างยิ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในมาตรการทางกฎหมายก็มีบังคับนะครับทั้งกฎหมายแรงงานทั้งกฎหมายอาญานะครับถ้าเป็นราชการก็มีพรบเกี่ยวกับการคุ้มครองอยู่แล้วนะครับเกี่ยวกับกฎคพนะเรียกกฎคพครับ
ค่ะ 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 แล้วก็ฝากให้คำแนะนำนะคะหรือว่าเตือนน้องๆนะคะโดยเฉพาะที่เป็นผู้หญิงนะคะบางทีเนี่ยอยากจะหางานทำอยากจะมีรายได้นะคะอยากที่จะเข้าในวงการ
ครับ
หรือว่าบางทีไปเห็นนะคะว่าโอ้งานดีเงินดี
ครับ
รายได้ดีนะคะไม่เหนื่อย
ต้องระมัดระวังระมัดระวังใช่ใช่
อันนี้ให้ระวังตั้งข้อสังเกตด้วยก่อนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่คืออยู่ที่ผู้เสียหายนะครับต้องดูแต่ละเคสเคสไปนะครับว่าเราจะเข้าไปอยู่ในหน่วยงานไหนนะครับหรือมีมาตรการทางกฎหมายที่จะเป็นที่ยอมรับได้หรือไม่อย่างเช่นว่ากฎหมายแรงงานมีคุ้มครองอยู่แล้วถ้าเราไปทำงานกับบริษัทไหนก็ดูว่าบริษัทนี้เขาน่าเชื่อถือขนาดไหนนะครับต้องวางตัวให้เหมาะสมด้วยนะครับดู
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าเราไม่แน่ใจก็ต้องปรึกษาผู้รู้นะครับปรึกษาผู้รู้คือปรึกษาคนที่มีความเชี่ยวชาญนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าสมควรทำที่นี่หรือไม่นะครับครับ
แล้วเดี๋ยวนี้มันก็อาจจะมีงานประเภทแบบงาน ที่ทำออนไลน์นะไม่ต้องไปทำงานออฟฟิศ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะแต่บางทีเราก็อาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะเขาอาศัยเรานะคะเป็นเครื่องมือไปทำอะไรที่มันผิดกฎหมายหรือเปล่า
โลกมันเปลี่ยนไปใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ต้องดูครับเพราะว่า สังคมมันเปลี่ยนไปความหลากหลายของการงานมันเกิดขึ้นสมัยก่อนไม่มีนะอาชีพพวกนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อาชีพพวกนี้เกิดขึ้นใหม่นะครับ
เป็นอาชีพใหม่ๆ
ใช่ใช่เป็นอาชีพใหม่
คนรุ่นเก่าๆอาจจะไม่รู้ทำอะไรกัน
โอ้ใช่ใช่ครับนี่
<laughs> นะคุณพ่อคุณแม่บางทีนะมีลูกอยู่ในช่วงวัยรุ่นหรือเป็นเยาวชนก็ตามไม่ทัน
ใช่ใช่ใช่บางคนเล่นเกมนะครับเล่น
ค่ะ
เกมเป็นอาชีพหลักเลยเล่นเกมก็มีรายได้นะบางคนนะ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ยังงงเหมือนกันสมัยผมมันไม่มี
ค่ะ ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ว่าบางทีบอกแหมช่องว่างระหว่างวัยมันก็ต้องปรับตัว
ครับ ใช่ใช่ครับ
กันด้วยนะคะบางทีก็บอกโอ้ยพูดจา ภาษาไทยเหมือนกันแหละแต่เหมือนคุยกันไม่รู้เรื่องคุยกันคนละภาษา
ใช่ ใช่ใช่ใช่
คนละยุคสมัย
ใช่ครับ
นะคะผู้ใหญ่ก็ต้องเข้าใจเด็ก
ใช่ครับ
เด็กเองนะคะมีอะไรรู้อะไรอาจจะมาเล่าให้ผู้ใหญ่ฟังนะ
ใช่ ต้องทำตัวเป็นกันเองนะสามารถที่จะแลกเปลี่ยนและก็ปรึกษาหารือได้นะครับถ้าเรา
อ่า ค่ะ
มีระยะห่างระหว่างผู้ใหญ่กับเด็กก็เด็กก็ไม่กล้าปรึกษาอีกเพราะฉะนั้นต้องมีอะไรก็ต้องคุยต้องพูดจาต้องปรึกษากัน
ใช่ อ่า อืม ค่ะ
เพื่อจะป้องกันเหตุนะครับเพราะว่าคือการที่เราไปปล่อยตัวทำให้เราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันตัวเอง
ค่ะ
ส่วนหนึ่งนะครับ
อืม
ถ้ามันมีอะไรไม่ชอบมาพากลหรือมีอะไรที่มันนอกรีตนอกธรรมนะธรรมเนียมประเพณีมันก็ต้องปรึกษาผู้ใหญ่นะครับเพื่อจะให้
ค่ะ
มีมาตรการนะครับแก้ไขปัญหาไปครับ
ค่ะ นะคะก็พยายามที่จะให้ปัญหาสังคมเนี่ยมันน้อยที่สุดนะคะด้วยเราจะต้องร่วมมือร่วมใจกันนะคะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
โดยการเปิดใจรับฟัง
ถูกต้องครับ
ซึ่งกันและกันอันนี้จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะต่างคนต่างเข้าใจบางทีเราเอาใจของเราเป็นตัวตั้งนะคะคนนี้ทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องไม่ถูกใจ
ใช่ครับ ครับ ครับ
นะคะแต่สิ่งที่เขาทำเขาบอกว่ามันก็ถูกต้องมันก็เหมาะสมสำหรับเขา
ใช่
นะคะ
ดูที่เหตุและผลนะ
ดูที่เหตุและผล
ครับ อยู่ที่จังหวะการเวลาด้วยคืออยู่ที่กาลเทศะว่าสมควรทำอะไรยังไงครับใช่
ค่ะ นะคะแต่สิ่งที่เป็นมาทุกยุคทุกสมัยและต้องช่วยกันป้องกันก็คือเรื่องการคุกคามทางเพศ
ใช่ครับ
อย่างที่เราคุยกันไปไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็แล้วแต่นะถือว่าแต่ละคนเนี่ยมีสิทธินะ
ใช่ ถูกต้องครับ ใช่
เท่าเทียมกันคุณจะมาละเมิดไม่ได้
ครับ ใช่ครับ
นะคะยกเว้นบางคนอาจจะไม่ถือสา
ครับ
นะหรือชอบเรื่องแบบนี้ด้วยซ้ำไปอันนี้ก็เป็นนิสัย
ก็แล้ว ใช่ๆแล้วแต่บุคคลนะฮะแต่ถ้าคนไหนที่คิดว่ามันเป็นการละเมิดนะฮะละเมิด
<laughs> ค่ะ แล้วแต่บุคคลนะ ค่ะ
เราก็มีมาตรการอยู่แล้วครับกฎหมายก็คุ้มครองอยู่แล้วครับปัจจุบันนี้มีกฎหมายเยอะมาที่ออกมาคุ้มครองนะฮะที่คุ้มครองสิทธิ์นะตามรัฐธรรมนูญก็ให้สิทธิ์อยู่แล้วนะให้การคุ้มครองสิทธิส่วนบุคคลอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ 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 อืม
การทำอะไรก็ต้องระมัดระวังตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าเป็นผู้กระทำหรือผู้ถูกกระทำนะต้องดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะแม้แต่ผู้บังคับใช้กฎหมายอย่างตำรวจเองเนี่ย
ใช่ครับ
นะถ้าทำผิดซะเองก็มีโทษหนักกว่าประชาชนทั่วไป
ใช่ใช่ใช่ครับ
<laughs> นะคะ
เจ้าหน้าที่นะทำผิดเองถือว่าเป็นผู้รู้แล้วผู้รู้ด้านกฎหมายเล่นทำผิดเองก็มีมาตรการอยู่แล้วครับซึ่งข้าราชการก็มีเขาเรียกว่าวินัยของราชการอยู่แล้วครับซึ่งความผิดอาญาก็ส่วนหนึ่งวินัยก็ส่วนหนึ่งนะเพราะฉะนั้นราชการส่วนมากจะถ้าโดนแล้วก็จะหนักกว่าคนอื่นครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ครับ
นะคะเอาละค่ะก็วันนี้เรามาพูดคุยนะคะให้ความรู้นะคะในเรื่องของกฎหมายแล้วก็ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมก็ต้องช่วยกันแก้ไขนะคะบางทีการบังคับใช้กฎหมายก็เป็นปลายเหตุแล้วนะเราพยายามที่จะป้องกันเหตุที่จะเกิดขึ้นก่อนดีกว่านะเราจะได้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขสงบนะคะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะหรือว่ามีประเด็นอะไรที่อยากจะให้เราพูดคุยกันก็แจ้งกันเข้ามาได้นะคะในรายการกฎหมายน่ารู้หรือว่าช่องทางหนึ่งนะคะในส่วนของสมาคมพนักงานสอบสวนที่ท่านสารวัตรก็เป็นหนึ่งในกรรมการของสมาคมก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งเป็นอีกองค์กรหนึ่งที่พร้อมที่จะรับเรื่องราวต่างๆถ้าหากว่าท่านไม่ได้รับความเป็นธรรม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ คณะกรรมการใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
มีเรื่องร้องเรียนอะไรนะหรือแม้แต่คดีต่างๆนะคะคืบหน้าไม่คืบหน้าไปถึงไหนอย่างไรนี่ทางสมาคมก็เห็นว่าเป็นสื่อกลางในการที่จะช่วยติดตามคดีให้ได้เช่นเดียวกัน
ใช่ครับ ใช่ครับก็เป็นกระบอกเสียงนะครับทั้งเป็นกระบอกเสียงให้พนักงานสอบสวนเองนะครับแล้วก็เป็นให้ชาวบ้านด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้ทำทั้งสองทางนะครับ
ค่ะนะคะก็วันนี้ขอบคุณสารวัตรมากที่มาพูดคุยกับเราในรายการนะคะแล้วก็เวลาหมดลงแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ตามช่องทางนะต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางเพจ
ครับ
Facebook ของสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะใน YouTube นะคะเว็บไซต์นะคะต่างๆในทางโลกของโซเชียลนะคะก็มีให้ติดตามการนอกเหนือจากทางทีวีแล้วนะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะดิฉันศุภรัตน์ นาคบุญนำพร้อมกับสารวัตรลาไปก่อนสวัสดีค่ะ